สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้แนวทางดับหน่วยล่างนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผมนะแนวทางมีเข้ามีหลุดมาดูในส่วนของสูตรนะครับนะ ใช้หน่วยบนนะครับหน่วยบนแล้วก็สิบล่างสิบล่างนะครับ หน่วยบนหน่วยบนสิบล่างสิบล่างนะครับบวกกันนะครับเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่นะครับ ก็ได้เลขสี่นะครับเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดก็ได้เลขแปด แปดกับสี่นะครับเป็นสิบสอง สิบสองนะครับ อ่าสิบสองใช้เลขสองนะครับบวกสองคงที่ก็จะเป็นเลขสี่ นะครับแล้วก็เลขสี่ตัวนี้บวกห้าคงที่ก็จะเป็นเลขเก้านะครับผมตรงนี้นะครับ ทวน สองบวกอีกสองคงที่นะครับก็จะเป็นสี่ สี่ตัวนี้บวกห้าคงที่ก็จะเป็นเก้านะครับก็จะเป็นสอง สี่ เก้าดับมาที่ห้า สอง สี่ เก้าดับอยู่นะครับแล้วก็ ในส่วนของสามสิบธันวาหกหกนะครับศูนย์ สอง เจ็ดดับมาที่เก้า ศูนย์ สอง เจ็ดดับอยู่แล้วก็สิบเจ็ดมกราคมหกเจ็ดนะครับ สี่ หก หนึ่งนะครับตรงนี้หนึ่งหลุดนะครับแถวที่สามนะครับสี่และหกดับอยู่นะครับหนึ่งกุมภาศูนย์ สอง เจ็ดดับมาที่เก้า ศูนย์ สอง เจ็ดดับอยู่และก็สิบหกกุมภาหก แปด สามนะครับแถวที่สามหลุดเป็นครั้งที่สองนะครับนะหกและแปดดับอยู่นะครับนะ มาดูหนึ่งมีนาครับผมนะก็จะเป็นแปดศูนย์ห้านะครับดับมาที่เก้า แปดศูนย์ห้าดับอยู่นะครับสิบหกมีนาศูนย์ สอง เจ็ดดับมาที่แปด ศูนย์ สอง เจ็ดดับนะครับแล้วก็หนึ่งเมษาหก แปด สามดับมาที่ศูนย์ หก แปด สามดับอยู่แล้วก็สิบหกเมษาศูนย์ สอง เจ็ดดับมาที่เก้า ศูนย์ สอง เจ็ดดับอยู่แล้วก็สองพฤษภาหกเจ็ด ศูนย์ สอง เจ็ดนะครับตรงนี้ หลุดนะครับแถวที่สามนะครับ หลุดเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับศูนย์และสองดับอยู่นะครับแล้วก็สิบหกพฤษภานะครับสี่ หก หนึ่ง ดับมาที่ศูนย์ สี่ หก หนึ่งดับอยู่แล้วก็ หนึ่งมิถุนายนนะครับก็จะเป็น สอง สี่ เก้านะครับตรงนี้เลขสองหลุดนะครับตรงนี้สี่และเก้าดับอยู่ นะครับแล้วก็มาดูวันที่หนึ่งมิถุนาสี่ หก หนึ่งตรงนี้ แถวที่สี่เอ้ยแถวที่สามหลุดไปสี่ครั้งนะครับนะแถวนี้นะครับ ก็จะเป็นสี่และหกดับอยู่ หนึ่งกรกฎาคมสี่ หก หนึ่งดับมาที่เก้า สี่ หก หนึ่งดับอยู่แล้วก็สิบหกกรกฎาคมสอง สี่ เก้าดับมาที่หนึ่ง สอง สี่ เก้าดับอยู่หนึ่งสิงหาหก แปด สามดับมาที่หก หก แปด สามดับอยู่แล้วก็สิบหกสิงหานะครับผม ศูนย์ สอง เจ็ดดับมาที่แปด ศูนย์ สอง เจ็ดดับอยู่แล้วก็หนึ่งกันยาครับแปด ศูนย์ ห้าดับนะครับมาที่สี่ แปด ศูนย์ ห้าดับอยู่นะครับ แล้วก็สิบหกกันยานะครับศูนย์สองเจ็ดแถวที่สามนะครับหลุดไปห้าครั้งนะครับนะแถวนี้ตัดทิ้งเลยก็ได้นะครับผมนะ นะครับศูนย์และสองนะครับดับอยู่นะครับแล้วก็หนึ่งตุลาศูนย์สองเจ็ดดับมาที่เก้า ศูนย์สองเจ็ดดับอยู่สิบหกตุลาศูนย์สองเจ็ดดับมาที่ศูนย์ ศูนย์สองเจ็ดดับอยู่แล้วก็หนึ่งพฤศจิกายนสี่หกหนึ่งดับมาที่สอง สี่หกหนึ่งดับอยู่แล้วก็สิบหกพฤศจิกายนนะครับสี่หกหนึ่งดับมาที่แปด สี่หกหนึ่งดับอยู่แล้วก็หนึ่งธันวาแปดศูนย์ห้านะครับแปดศูนย์ห้าตัวที่ยังไม่หลุดเลยคือแถวที่สองนะครับแถวนี้แถวที่เป็นเลขศูนย์นะครับแถวแรกนะครับหลุดไปหนึ่งงวดนะครับ แล้วก็แถวนี้หลุดไปห้างวดนะครับนี่ก็ลองพิจารณาตัวเลขดูนะครับหรือว่าเราจะตัดเลขศูนย์ก็คือดับอยู่ นะครับหรือว่าจะเอาหมดก็ได้แปดศูนย์ห้าลองพิจารณาคลิปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ